ช่วงนี้มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะครับพูดคุยกันถึงเรื่องของการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกอีอีซี
ค่ะ
นั่นเองนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้นำมาตรา 14 มาใช้เพื่อผลักดันพัฒนาแผนการทำงานใน EEC ภาพรวมต่างๆแต่ว่าสังคมยังคงให้ความสนใจนะครับในเรื่องของการทำรายงาน EIA นะครับที่มีกรอบเวลาของมาตรา
ค่ะ
14 คือ 1 ปีหลังจากนี้และก็การถือหุ้นของบริษัทต่างชาติประมาณ 50% ในภาคอุตสาหกรรมอากาศยานนั่นเองนะครับเรื่องนี้หลายคนตั้งคำถามว่าจำเป็นหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ได้โอกาสพูดคุยกับดร.คณิศ
ค่ะ
แสงสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการบริหารการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่เชิญมาครับ
ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับอย่างที่เกริ่นไปในเรื่องของการออกมาตรา 14 ประชาชนสนใจทีเดียวนะครับหลายคนตั้งคำถามว่ามันจำเป็นขนาดไหนในการใช้มาตรา
ครับ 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 โอเค
14 กับ EEC ฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำงานอยู่บนมาตรา 44 เดิมนะครับมาตรา
ครับ
44 เดิมนี่ออกมาช่วงก่อนหน้านั้น17 มกรา
ครับ
นะครับเราทำงานอยู่อันนั้นแล้วก็มีขบวนการในม.44 ซึ่งคล้ายๆกับกฎหมายที่เราทำอยู่เราทำงานอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้กฎหมายเนี่ยกฎหมายตัวจริงเนี่ยร่างแล้วท่านอาจารย์มีชัยและคณะช่วยกันร่างนะครับแล้วก็กลับมาเข้าครม.แล้วขบวนการต่อไปคือเอาเข้าสภา
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้นทีนี้ตอนที่ทำก็คือว่างานเนี่ยมันต้องเดินหน้าไปข้างหน้า
ค่ะ
ในหลายเรื่องมันมีอาจจะมีความจำเป็นจะต้องขออะไรเพื่อมาทำงานตอนนี้ก่อน
ครับ
ให้ทันก่อนที่พรบจะออกมาใช้งานจริงๆนะครับก็คือ3เรื่องที่พูดถึงนะครับ
ครับ
ก็เลยมีการคุยกันว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างเพื่อให้ทำงานได้นะครับเพื่อให้ทำงานได้บางเรื่องนี่ก็อาจจะยังไม่ได้ทำจริงๆแต่ว่าต้องเริ่มขบวนการเพื่อให้เห็นว่าทำได้ยกตัวอย่างเช่น3อันนี้นะครับมันมีมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการศึกษาพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับอันที่2คือมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการพิจารณาเรื่องการลงทุนเอกชน
อืม
อันที่3นี่ก็ที่ท่านว่าไว้คือมาตรการออกใบอนุญาตธุรกิจซ่อมและชิ้นส่วนอากาศยาน
ครับ
ทั้ง3อันเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าเรากำลังจะทำกิจกรรมที่ทำให้ต้องทำให้รวดเร็วแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ต้องคุยกับนักลงทุนในระยะนี้พอดีนะฮะเพราะฉะนั้น2-3เรื่องจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่องแรกก็คือบอกว่าโอเค
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยตอนที่เราเป็นห่วงอยู่คือเราต้องสร้างสนามบินถูก
ครับ
ค่ะ
ไหมครับทุกคนทราบแล้วเราจะใช้อุตภเปาขึ้นมาเป็นสนามบินที่
ครับ
3เราก็ต้องทำรันเวย์ที่2ถูกไหมครับทำรันเวย์ที่2เนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าโอเคในอนาคตเนี่ยจะต้องมีคนมาทำท่าอากาศยานอาคารผู้โดยสาร
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเราไม่สามารถบอกเขาได้ว่า EIA จะเสร็จเมื่อไหร่อาคารผู้โดยสาร ก็มีคนมาลงทุนไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แทนที่ว่ากลายเป็นว่าโอเคถ้าเราไม่กำหนดแบบนี้เนี่ยให้เขามาลงทุนอาคารผู้โดยสารเขาก็จะขาดทุนเพราะรันเวย์ไม่เสร็จสมมติอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นขบวนการแบบนี้มันก็เลยเป็น
ครับ
step by step ว่า ต้องบอกเขาให้ได้ชัดเจนว่า 1 ปีนะเราจะทำ
ครับ
EIA และ 1 ปีนะรันเวย์จะเสร็จทำ
อืม
EIA 1 ปีแล้วเท่านี้ถึงจะเสร็จ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วตอนที่เสร็จเนี่ยเขาก็จะทำอาคารผู้โดยสารเสร็จพอดีพร้อมๆกัน
ครับ
เหมือนกับว่าพอกำหนดระยะเวลา EIA ได้ภายใน 1 ปีก็จะสามารถกำหนดขั้นตอนต่อไปได้แล้วก็จะได้เป็นตัวกำหนดการที่เสร็จออกมาเสร็จสิ้นนี่เป็น
ครับ ถึงจะตอบได้ ถูกต้อง ครับ ครับ
ครับ
ที่มาของการเสนอให้มีการลดระยะเวลา
ที่ มาหลักๆก็คือเรื่องนี้ เพราะว่าเวลาที่เราจะเอาเอกชนมาร่วมลงทุนกับเราเนี่ยนะครับในสนามบินเขาก็
ครับ
ค่ะ
จะถามว่าแล้วรันเวย์จะเสร็จเมื่อไหร่
อืม
ใช่ไหมครับถ้าตอบตัวนี้ไม่ได้เขาบอกผมก็ยังไม่มาหรอกผมก็ยังไม่ต้องทำเขาทำให้เสร็จก่อนก็แล้วกัน
ครับ ครับ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องไก่กับไข่
ครับ
เราก็เลยไม่ได้ลดขั้นตอนในการพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่เราขอทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นะครับเราก็ไปเช็คกระบวนการสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่มันช้าก็คือว่า ตอนที่ทำการศึกษาเนี่ยทำศึกษาเข้าไปแล้วคณะกรรมการก็บอกว่าให้ไปทำเพิ่มทำโน่นทำนี่เพิ่มเติมกระบวนการมันก็ช้าใช่ไหมครับเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นในข้อหนึ่งขอได้ไหมว่าท่านช่วยตั้งคณะกรรมการใน
อืม ครับ
EEC เรื่องสิ่งแวดล้อมใน EEC ให้เราสักคณะหนึ่ง
ค่ะ
เราจะได้เริ่มคุยกับกรรมการนี้ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ว่าท่านต้องการอะไรบ้างทำสนามบินเนี่ยท่านต้องการ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 นะครับเราจะได้ทำแล้วท่านก็จะรับไปพิจารณาทีเดียว
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปทำเองแล้วก็ทำ1 2 3 4 5 6 7 ไม่ได้ทำ
ครับ
เสนอเข้าไปท่านก็บอกว่าต้องไปทำ5 6 7 ต่อ
ครับ
อืม
อย่างนี้ไม่เอาเสียเวลาใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่แรกทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าโอเคถ้าเราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญมาอ่านนะครับมากขึ้นต้องใช้สตังค์มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือต้องใช้เวลาเขาอ่านเร็วมากขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องทำงานมากขึ้น
อืม
อืม
เราก็จะหาเงินมาจ่ายให้
ครับ
คือยอมลงทุนตรงนี้
ยอมลงทุนให้เพื่อจะเอาเวลาให้ได้
อืม ครับแต่อีกหนึ่งเหตุผลครับอาจารย์ครับคือการมีเอกชนเข้ามามีคณะกรรมการเข้ามาในเรื่องของ EIA แต่ว่าในส่วนของการถ่วงดุลภาคประชาชนมันจะลด
ใช่ไหมครับ ครับ ครับผม
อืม
บทบาทจุดนี้น้อยลงไปไหมฮะ
ขบวนการเหมือนเดิมเดะเลย
ครับ
ขบวนการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าทำงานให้มันหนักขึ้น
ค่ะ
เร็วขึ้น
อืม อืม
นะครับถ้าขาดอะไรก็จะหาคนมาเพิ่มให้
ครับ
นะครับถ้าขาดเงินก็จะหาเงินมาเพิ่มให้
อืม
ค่ะ
แต่พอได้มา1 ปีแบบนี้เนี่ยเราก็จะไปบอกนักลงทุนได้ว่าโอเคขบวนการนี้นะเวลามีขบวนการอยู่5ขั้นตอนเนี่ยขบวนการนี้เนี่ยเสร็จภายใน1ปี
ครับ ครับ
แต่พอทุกคนก็เข้าใจโอเค1ปีนะ
ครับ
เขาจะได้ไปดูวางแผนการลงทุนเขาได้อย่างถูกต้องอันนี้จำเป็น
ครับ
นะครับ
กระบวนการกรอบที่วางไว้1ปีถือว่าน้อยไปไหมครับกับการทำ
อืมมันเร็ว
EIA
ปกติแล้วหลายโครงการถ้าเอกสารครบเนี่ยเวลาเข้าคณะกรรมการเนี่ยเขาใช้เวลาแค่75วัน
ไปไหมคะ
ครับ
75 วัน
75 วัน
ค่ะ
อืม
ที่เข้ากรรมการใช่ไหมครับ
2เดือนกว่า
ใช่แต่ว่าขบวนการก่อนหน้านั้นที่ไปทำการศึกษาทำอะไรกันเพราะว่ามันไม่มีการสื่อสารกันอย่างชัดเจนมันทำให้กระบวนการนี้ยาวเป็นปี2ปีหรือ2ปีกว่า
ครับ ครับ
นะครับเราก็เลยว่าโอเคถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันยังพอมีโอกาสที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้นะ
ครับ
อืม
ถ้าร่วมมือกันทำงานแล้วก็เอา เอา resource ทั้งหลายแหล่เอาปัจจัยที่ควรจะต้องไปทำร่วมมือกันทำ
ครับ อืม
อย่างนี้พอจะทำงานได้ใช่ไหมก็บอกว่าคุยกันแล้วว่าพอได้สักปีหนึ่งน่าจะตกลงกันที่ตรงนั้นได้
ครับ
นะครับเหตุผลมีแค่นี้เองครับ แต่ว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราวางแผนไว้ว่าโครงการใหญ่ที่พูดถึงเนี่ยสนามบินรถไฟ
อืม
ครับ
ความเร็วสูง
อืม
คณะกรรมการนโยบายที่ท่านนายกเป็นประธานอนุมัติไปแล้วแล้วเราก็คอมมิตแล้วว่าเราจะหาผู้ลงทุนให้ได้ภายในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ครับ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยพอจะหาผู้ลงทุนเขาก็จะถามว่าแล้วรันเวย์เสร็จเมื่อไหร่
ครับ
อืม
นะฮะถ้าบอกว่าไอ้ปีหนึ่ง EIA เสร็จแล้วก็เราก่อสร้างอย่างนี้เสร็จภายใน2-3 ปีภายใน5ปีเนี่ย terminal ก็จะเสร็จ
อืม
นะฮะถ้าอย่างนี้เราก็ได้ใช้สนามบินภายใน5ปีถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องรอตรงนี้ต่อไปสนามบินอาจจะมาปีที่6ปีที่7อันนี้เราคงรอไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ
ค่ะอันนั้นเป็นประเด็นข้อที่1ที่
ครับ
มีการถูกบรรจุเข้าไปในมาตรา 44 ที่นำมาใช้ในครั้งนี้อีกหนึ่งข้อที่หลายคนก็สนใจเหมือนกันอาจารย์ก็คือการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนหรือว่าที่เรียกว่า
ครับ
PPP เนี่ยนะคะ
อืม
คือเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ระยะเวลานานพอสมควร
40 เดือน
40 เดือนนะคะครั้งนี้ก็เลยให้คณะกรรมการนโยบายระเบียงเศรษฐกิจพิเศษที่มีนายกเนี่ยเป็นประธานเป็นผู้อนุมัติไอ้อันนี้เนี่ยที่มีการปรับแก้ไขใหม่เข้ามานี่คือ
ครับ ครับ
ความจำเป็นความเร่งด่วนมันเป็นยังไงอาจารย์ถึงได้ต้องมีการแก้ตรงนี้
คือเรื่องนี้ต้องบอกที่มาที่ไปนิดหนึ่ง
ครับ
คือขบวนการกฎหมายที่ทำ PPP อยู่ตอนนี้
อืม
กระทรวงคลังก็ไม่ชอบเพราะว่ามันยาวไป
ครับ
ทำงานก็ช้านะครับ
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจนโยบายรัฐวิสาหกิจก็ไม่ชอบ
ครับ
มันทำงานทำให้เขาทำงานยาก
อืม
สาเหตุที่มันทำงานยากเพราะว่ากฎหมายเดิมนี่มันเขียนไว้ว่าต้องทำหนึ่งเสร็จก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำสองแล้วก็ไปทำสามแล้วก็ไปทำสี่ซึ่งขบวนการบางอย่างนี่มันทำพร้อมกันได้มันทำคู่ขนานไปได้เอางี้
ค่ะ
ครับ
ก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามตอนแรกเขาก็พยายามทำลงมาได้ประมาณสัก15 เดือน
ครับ
นะฮะจาก40 เดือน
อืม
เหลือ15 เดือนเขาเรียกว่า fast track แต่15 เดือนสำหรับเราไปนั่งคุยกันแล้วจริงๆเนี่ยทางสคล.ก็แนะนำมาว่าขั้นตอนหลายเรื่องเนี่ยมันสามารถทำได้เร็วกว่านั้นอีก
อืม
ก็จะเหลือสัก8 เดือน
อืม
นะครับแต่การทำครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการทำร่วมกับกระทรวงคลังซึ่งเป็นเจ้าของกฎหมายเอง
ครับ ครับ
นะครับเขาเป็นคนที่แนะนำเราว่ากฎหมายนี้ควรจะทำแบบนี้แล้วจะไม่เสียเรื่องความโปร่งใสเรื่องขั้นตอนที่เขามีอยู่ตามกฎหมายเดิม
ครับ
นะแต่ประเด็นก็คือประสิทธิภาพ
อืม
ได้เวลาที่เร็วขึ้น
ครับ
นะครับ เราก็เลยตกลงกันอย่างนี้โอเคลองมาทำขบวนการใหม่ใน EEC ซึ่งตอนนี้เป็นขบวนการใหม่ใน
ค่ะ
EEC ใช่ไหมครับหลังจากที่ลองใช้แล้วได้ผลเนี่ยอาจจะเอาเรื่องนี้ไปแก้กฎหมายใหญ่ในอนาคต
ครับ
นะครับเป็นการทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ต้นและเข้าใจกันตลอดไม่ใช่เราไปออกกฎหมายเพื่อ
อืม
overrule หรือว่าไปเขียนกฎหมายใหม่ ให้เขาทำงานไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันแต่เป็นการทำงานเพื่อแก้ปัญหาของกฎหมายที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แต่ก็เลยตกลงกันว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอเคขอช่วยกันได้ไหมมาเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการเนี่ยและลองทำดู
ครับ
ถ้ามันได้สัก8 เดือน9 เดือนมันก็ยังดีกว่าที่เป็นอยู่เดิม
ครับ
แล้วก็เอาตัวเนี้ยหลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยอาจในอนาคตเนี่ยก็จะเอาเรื่องนี้ไปปรับกฎหมายใหญ่ที่เป็นกฎหมายร่วมมือแล้ว เอกชนร่วมมือกับราชการในอนาคตนะครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปนะครับตัวที่เรานึกถึงก็คือว่าอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเราจะทำเรื่องสนามบินเรื่องท่าเรือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงอันนี้อาจจะได้ใช้นะครับจะลองดูแต่อย่างที่เรียนเนี่ยครับไอ้ตัวความโปร่งใสธรรมาภิบาลอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ขั้นตอนมันเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะขบวนการที่ทำเหมือนเดิม
กับ1 2 3 4เหมือนเดิมแต่ว่าทุกอย่างทำพร้อมกันได้ที่บอก PPP ใช่ไหมฮะ
นะครับ เหมือนเดิม ทำพร้อมกันได้ครับ ครับ
การคาดการณ์เบื้องต้นในการปรับแก้โดยใช้มาตรา 14 ของ PPP ตรงนี้มันจะช่วยให้เอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นได้สะดวกมากยังไงไหมฮะ
ก็อย่างน้อยก็คือว่าหนึ่งเนี่ยขบวนการทำความร่วมมือกับเอกชนจากเดิมที่ต้องรอ80 เดือนมานั่งรอกันอยู่40
ครับ
เดือนโทษเป็น 15 เดือน
ค่ะ
แล้วตอนนี้เหลือ8 เดือนหมายความว่าความเร็วของมันเนี่ยทำให้เราเริ่มคุยกับภาคเอกชนที่จะเข้ามาร่วมทุนกับเราได้ล่วงหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็เดินขบวนการไปแล้วก็คุยกับเขาไปในที่สุดพอขบวนการนี้เสร็จก็จะออก TOR แล้วก็ประมูลได้โดยเร็วอย่างเดียวกัน
ครับ อืม
โครงการ2 อัน 3 อันที่เป็นโครงการใหญ่เนี่ยรถไฟความเร็วสูง
ครับ
ที่จะเชื่อม3สนามบินกับสนามบินที่จะทำเนี่ย เราก็รับปากว่าถ้าขบวนการเป็นแบบนี้ ช่วยกันเพิ่มประสิทธิภาพเราสามารถที่จะมีผู้มาประมูลได้ภายในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ครับ
นะฮะเพราะว่าถึงประมูลได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาก่อสร้างอีก4 ปี
ครับ
นะฮะเพราะนั้น ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเราเร่งรัดพวกนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีสนามบิน
อืม
อู่ตะเภาขึ้นมาใช้งาน
ครับ
และมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินตั้งแต่ดอนเมืองสุวรรณภูมิลงไปอู่ตะเภา250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่าง
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าเนี่ย ภายใน5 ปี
อืม
นะครับถ้าตัวนี้ไม่ได้5 ปีก็ไม่เสร็จ
อืม
ถ้าเกิดถามอาจารย์ว่าการนำเอามาตรา 44 มาใช้ในครั้งนี้มันจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยได้เห็นผลหรือว่ามีจำนวนนักลงทุนมากน้อยแค่ไหนที่จะสนใจมากยิ่งขึ้นภายในระยะเวลาเท่าไหร่อาจารย์พอจะตอบได้ไหมคะ
อืม
ผมคิดว่า ความรู้สึกของนักลงทุนดีมากขึ้นเยอะ
ครับ
ด้วย2สาเหตุก่อนนี้
ตอนนี้มีแสดงความจำนงมาสักกี่รายคะ
มีครับ เรื่องพวกนี้เนี่ย มีบริษัทที่เข้ามาคุยกับเรา
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เราก็เพิ่งทำ MOU กับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ ICBC ของจีนเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยมีคนสนใจที่มาทำทั้งรถไฟความเร็วสูง แล้วก็มีคนที่จะมาทำสนามบิน นะครับ
อืม
เขาก็ถามว่าเรื่องโน้นเรื่องนี้จะเสร็จสิ่งที่เขาอยากได้คือความมั่นใจ
ครับ
นะฮะว่าเราทำจริง
ระยะเวลาที่แน่นอนว่าจะ
อืม
ที่แน่นอน
เสร็จเมื่อไหร่
ผมเรียนแบบนี้สมมุติอย่างที่เรียนเนี่ยคือถ้าเราทำรันเวย์ไม่เสร็จ นะครับหรือกำหนดไม่ได้ว่าเสร็จภายใน2ปีสมมุตินะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปหาคนมา
ครับ
ทำ terminal
ครับ
เขาก็คงไม่มาเขาบอกว่าทำรันเวย์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมานะครับ
อืมอืม
แต่ถ้าเราอยากจะได้สิ่งเหล่านี้มาในระยะเวลาสั้นๆตามที่รัฐบาลอยากจะได้เร็วที่สุดนี่คือ5ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ขบวนการพวกนี้สำคัญต้องทำ
ครับ ครับ
นะครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับอาจารย์คือเรื่องของการที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติมาถือหุ้น
ครับ
50% นะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอากาศยานตรงนี้อาจารย์มองยังไงฮะภาครัฐจะมีรายได้ลดลงจากเรื่องนี้หรือเปล่าฮะอาจารย์
ครับ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่นะครับ
ครับ
คือกฎหมายเกี่ยวกับธุรกิจการบินเนี่ยตอนนี้มันธุรกิจการบินเนี่ยมันไม่ใช่ทำสายการบินอย่างเช่นการบินไทยบางกอกแอร์เวย์อย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ธุรกิจการบินเนี่ยมันไปถึงธุรกิจการซ่อมเครื่องบิน ธุรกิจการทำเครื่องยนต์
อืม
ธุรกิจชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะฮะวันนี้มันไปแบบนี้
ครับ อืม
กฎหมายที่เราใช้เนี่ยมันใช้จากฐานกฎหมายเดิมซึ่งออกมาเมื่อปีถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
2497 นะครับเป็นกฎหมายเก่าสมัยโน้นเนี่ยมีแต่ธุรกิจสายการบินนะครับ
ครับ
อู่ซ่อมอะไรไม่มี
ครับ
ซ่อมเองมั่งส่งฝรั่งซ่อมมั่ง
ครับ
ตอนหลังเนี่ยฐานของสิงคโปร์ที่เป็นเนี่ยมันคล้ายคลึงกันคือเขาอยากจะได้คลัสเตอร์เรื่องธุรกิจการบินใช่ไหมครับ
อา ครับ
ในคลัสเตอร์เนี่ยมันมีธุรกิจหลายอย่าง
ครับ
มันมีซ่อมเครื่องบินด้วยมันมีชิ้นส่วนเครื่องบินด้วย
อืม
มันมีการให้บริการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละอันเนี่ยการถือหุ้นของต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต่างกัน
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตอนนี้มีบริษัทที่ขอเข้ามาทำ กับชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องยนต์เครื่องบินใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าผมมีลิขสิทธิ์อยู่
ครับ อืม
นะฮะสำหรับทำชิ้นนี้
ครับ
ถ้าผมให้คนไทยถือหุ้นเกินนี้เนี่ยนะครับเกิน
อืม
50% ก็ไม่ได้เพราะว่าแม่งก็เอาลิขสิทธิ์ผมไปขาย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับกรณีแบบนี้ถ้าเราอยากได้เข้ามา
อืม
เราก็ต้องผ่อนปลนเรื่องนี้
ครับ
ถูกไหมครับแต่ไม่อยากได้เข้ามาเขาก็อยู่สิงคโปร์นะครับตอนนี้เขาทำอยู่สิงคโปร์
อา ครับ
คำถามก็คือบางธุรกิจที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่คนไทยจะต้องถือหุ้น 50% หรือเป็นบริษัทไทยเสมอไป
ครับ ครับ
นะฮะตอนนี้เริ่มต้นแล้วเราทำการบินไทยทำงานกับ Airbus นะครับกรณีนี้เนี่ยการบินไทยจะถือหุ้นเกิน
ครับ
50% ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราทำเก่งเขาจะมาขายเทคโนโลยีก็ร่วมทุนไป
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าชิ้นส่วนบางอันที่เป็นอยู่เนี่ยทาง BOI ก็ถามเรื่องนี้มาตลอด
ครับ
ว่ามันมีคนอยากจะมาลงทุนเนี่ยมีชิ้นส่วนยานยนต์โทษชิ้นส่วนเครื่องบินชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งหลายแหละเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยบางอันมันใช้ร่วมกันได้ใช้ร่วมกันไม่ได้แต่ทุกคนนี่มี pattern หมด
อา
นะครับถ้าอยากจะได้เขามาเนี่ย ขออนุญาต relax ตรงนี้ได้ไหมนะครับแต่การ
ครับ
relax อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเงื่อนไขว่าเราขอเจรจากับเขา
ครับ
โดยจะมีทาง มีทางคนที่ดูแลกฎหมายนะครับเขาเข้ามาดูด้วยว่า ทางกรมการบินพาณิชย์เขาก็จะเข้ามาดูด้วยว่าควรให้หรือไม่ให้
ครับ
แล้วก็ให้คณะกรรมการ EEC ซึ่งมีท่านนายกเป็นประธานมีรัฐมนตรีอยู่10 กว่าคนเนี่ยเป็นคนอนุมัติ
ครับ
นะฮะ
อาจารย์ขอเพิ่มประเด็นนี้อีกสักข้อหนึ่งนะคะไอ้เรื่องที่บอกว่า ให้ผู้ประกอบการชาวต่างชาติเช่าที่ดินในเขต อีอีซี เพื่อประกอบธุรกิจได้ ระยะเวลาหลายปี 99 ปีเนี่ย
หลายปี
ครับ
อ๋อไม่เกี่ยว กฎหมาย ไอ้ที่เขียนอยู่ในม.44 วันนี้แล้วก็กฎหมายที่เขียนไว้เนี่ยคือเขียนไว้ตามกฎหมายการเช่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะ
อ่า อ่า
ครับ
ครับเขียนตามกฎหมายนั้นไม่ได้เขียนใหม่ กฎหมายนั้นเขียนไว้ว่า50แล้วก็ต่อได้อีก49นะฮะม.44
อ่าอ่า
ที่ออกมาให้ EC ทำงานก็เขียนไว้อย่างนั้น
ครับ
นะครับแล้วในพรบใหม่ที่กำลังจะเข้าสภาก็เขียนไว้อย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากที่ทำอยู่ได้อยู่แล้วในปกติในปัจจุบันนะครับไม่มีคำว่า99 ปี ไม่มีเลยนะครับผมก็ยังแปลกใจว่ามาจากไหนคำว่า99
อ๋อ ค่ะ
ปี
อืม
นะครับ
ครับครับครับ
ไม่เคยมีครับ
ครับครับอาจารย์ครับสั้นๆครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผม
เวลางวดเข้ามาแล้วหลังจากนี้ขั้นตอนในการที่จะเข้าไปพูดคุยประชาชนในเรื่องของมาตรา
ครับ
14 ที่จะเกิดขึ้นมันจะมีขั้นตอนกระบวนการนี้ไหมฮะขอสั้นๆนะฮะ
ผมคิดว่าตอนนี้ก็จะลงพื้นที่เยอะหน่อยนะครับ
ครับ
วางไว้ว่าวันนี้ถึงปลายเดือนหน้าจะลงไปในพื้นที่คุยกันเนี่ยเยอะแยะไปหมด 7-8 ครั้งนะครับแล้วก็ลงไปถึงพื้นที่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ก็ที่จริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเร่งด่วนซึ่งเราคิดว่าบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ใช้ตอนนี้
ครับ
อาจจะไม่ได้เข้าไปทำจริงๆเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยแต่ขอให้เกิดความมั่นใจกับนักลงทุน
ค่ะ
ครับ
เพื่อเราจะได้คุยกับนักลงทุนได้ว่านี่นะเป็นความตั้งใจของเราว่าเราจะทำแบบนี้เราพอจะทำได้แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะลงไปครับลงไปคุยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณนะครับวันนี้อาจารย์ดร.คณิศ แสงสุพรรณนะครับเลขาธิการคณะกรรมการบริหารการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
สุพรรณ ครับผม
EEC มาพูดคุยกับเราในประเด็นนี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าวันนี้ได้ความชัดเจนไปอีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับการนำเอามาตรา
ครับ
44 มาใช้ในโครงการระเบียงเศรษฐกิจ
ครับ
EEC ที่ว่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ
ครับ